สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และพยากรณ์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ไปดูว่าในเดือนสิงหาคมฝนฟ้าอากาศจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนั้นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้นะคะ กลุ่มฝนปกคลุมนะคะ บริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี วันนี้นะคะ การกระจายตัวของฝนลดลงค่ะ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ฝนมีมากกว่าเพื่อนนะคะ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม ฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ประกอบกับพายุไต้ฝุ่นทกซูรีบริเวณทะเลจีนใต้ ได้ดึงความชื้นเข้าไปในตัวพายุนะคะ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยตอนบน และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังอ่อนค่ะ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้การกระจายตัวของฝนบริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ สำหรับภาคอื่นๆนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนเพิ่มขึ้น ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ภาคใต้ และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ทำให้ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกต่อเนื่อง พยากรณ์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ประเทศไทยค่ะจะมีฝนตกชุกหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะคะ ฝนก็จะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ มีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง สาเหตุมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงเป็นระยะระยะค่ะ ประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนอกจากนี้นะคะ จะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ และก็ยังมีโอกาสสูงค่ะ ที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้หรือเคลื่อนผ่านประเทศไทย บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย